ทำลูกแก้ววิเศษด้วยตนเองก็ได้นะคะ วิธีง่ายๆ ก็สร้างความสุขเล็กๆ ที่พูดไว้แล้วเนี่ย ให้มันเกิดขึ้นทุกวันทุกวันสม่ำเสมอและก็ต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้แหละมันจะสร้างพลังชีวิตที่สร้างสรรค์ได้ เปรียบประดุจลูกแก้ววิเศษทีเดียวเชียว ลองเริ่มด้วยการมองหา งานอดิเรก ที่น่าสนใจ น่าเพลิดเพลิน ทำง่าย ทำได้ เช่น ชอบวาดรูปก็วาดไป ชอบถ่ายรูปธรรมชาติรอบตัวก็ถ่ายไป ทำอาหารอร่อยอร่อย ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ หรือ ทำงานที่ได้รับมอบหมาย ทำการงานที่สร้างสรรค์ ให้มันสำเร็จทีละเรื่องทีละเรื่อง จากงานง่ายไปงานยาก ยิ้มให้ตัวเองทุกครั้ง ที่ทำสำเร็จ เป็นการตอบแทนความพยายาม แล้วก็สร้างความสุขให้ตัวเอง พูดกับตนเองว่า โอเค โอเค ดีแล้ว เออ ดี กับทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามานะคะ ความสุขเล็กๆเหล่านี้แหละ จะเป็นประดุจดังลูกแก้ววิเศษประจำตัวของเราทีเดียวเชียวล่ะค่ะ